ตัวเองก็เรียนด้วยและช่วยเผยหนูนะหนูเราต้องหากินสองช่อง คำว่าหากินหมายความว่าเราหาบารมี ตัวเองก็เรียนด้วยและช่วยเผยแพร่ด้วยบารมีเผยแพร่ แต่ก่อนผมไม่เข้าใจหรอก นะผมก็ไปถามพระสัมมณโคดมขอพระองค์ด้วยทรงโปรดทำไมเข้มงวดกวดขันให้ผมไปสอนนัก นะเลยลุงจัดให้ นะเราเข้าทำการบาวบารมีสอนภาวนาเนี่ยส่งผลให้เราได้เป็นพุทธภูมิ ฉะนั้นคนไหนที่ไม่สอนเนี่ยไม่ได้เป็นพุทธภูมิ อย่างมากก็ได้เป็นอติสาวกเลืองนาม ถ้าหนูสอนช่วยกันสอนอย่างวิบูลย์เนี่ยเป็นพุทธภูมิทั้งหมด แต่ว่าอาการสอนเนี่ยสอนได้มากคนน้อยคนไม่เหมือนกัน อย่างคุณวิบูลย์เนี่ย เขาก็ไม่เชื่อว่าเขาจะไปสอนได้แต่ผมบอกแต่ว่าเวลาเนี้ย วัดวาอารามจับเก้าประโยคสิบประโยควิบูลย์จับนั่งหลับตาหมด
จากคำสอนของลุงที่ว่าการสร้างบารมีต้องทำทั้งสองอย่าง คือหนึ่งเรียนรู้หลักธรรมคำสอนแล้วนำความรู้นั้นมาลงมือปฏิบัติ สองเผยแพร่โดยการสอนอบรมแนะนำชี้แนะหรือบอกต่อหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาให้คนอื่นๆต่อไป นี่แหละคือการเผยแพร่ทำกันได้ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นพระนักบวชฤาษีชีไพรหรือฆราวาสก็ตามข้อควรระวังอย่าสอนผิด หรือเห็นผิดไปจากคำสอนของพระพุทธศาสนา เพราะนอกจากจะไม่ได้บุญได้บารมีแล้ว ยังเป็นบาปอกุศลติดตัวเราไปอีก